สวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในเกม
Order can you be saved. Our only desire is that the world be as it is,
Assassin's Creed Origins นะครับ อยู่กันใน
a place of order,
EP ที่ 15 แล้วนะฮะตอนนี้ quest หลักของเราเนี่ยจะต้องไป
symmetry, harmony.
ทำการลอบฆ่านะครับ
The gods crave them.
Flavius นะ อยู่ในโบสถ์อยู่ในวิหารอะไรสักที่
Out of the yawning veil of nothingness.
หนึ่งที่ผมมองจากในแผนที่นะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยนะครับ ระยะห่าง 300 กว่าเมตรไม่ค่อยไกลเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวปีนเอาแล้วกัน เราเป็น Assassin's Creed เราจะต้องปีน ไปครับ ไปเรื่อยๆ โอ้อยู่บนนั้นเหรอ สงสัยคงต้องแบบแอบๆหน่อยแล้วปีนโจ่งแจ้งด้านหน้าไม่ได้แล้ว ต้องปีนตามหน้าผานี่แหละ โอเคไป เอาล่ะครับทีนี้เราปีนมาอยู่ตรงขอบ โซนกำแพงเมืองและงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้เซนุเพื่อสอดส่องว่าศัตรูอยู่ไหนบ้าง อยู่คนนั้นแหละ เพียบเลยครับ ข้างในนี้ โอ้ยตามกำแพงเมือง เยอะแยะไปไหน แล้วก็มีสมบัติให้เราดูด้วยนะครับ ดูไปทั่วๆมีใครไหม ตามนี้ไม่มีนะ แล้วก็ ตรงนั้นมี เลเวลสูงๆทั้งนั้นเลยครับ30 กว่า มองไม่เห็นอะไรแล้วโอเค เอาละ ทีนี้เนี่ยผมจะต้องค่อยๆเข้าไปนะครับ เริ่มจากนี่ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนเลย ใกล้ๆนะครับใกล้ๆมาแล้วลูกจ๋า มาเยกจัดให้ ลงไปนอน นะเฮ้ยทางนี้ได้
The Temple of Mars. Good to see our Roman gods outside of Rome.
ฮึบ ไป
Proconsul Flavius scares the shit from my bowels.
ได้ ครับไปได้ตรงนี้ เฮ้ย ซ้ายขวาไม่มีใครนะครับด้านหลังก็มุมอับสายตา เอาเลย นอนทำไมใครสั่งให้นอน แล้วก็อุ้มไปแอบ จะไปแอบในพงหญ้านะครับ นั่นละสวย แล้วก็ ตรงนั้น โอเคยังเหลืออยู่5ชิ้น ไปนอนไป สวยครับ แล้วก็แทง เรียบร้อยตาย อยู่ข้างในเหรอ ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นก็เสร็จครับ เรียบร้อยตาย ไปอีกหนึ่ง จัดการแล้วรอบให้เรียบร้อยก่อนครับ นะมีอีกไหมเซนุ ช่วยดูหน่อยมีใครอีกไหม รอบๆวิหารนี้ มีครับมีกี่ตัวเนี่ย1ตัว เห็นแค่ตัวเดียว ดูรอบๆดูรอบๆข้างล่างนั้นตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง ทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะผมดูก่อนทางเข้า ทางเข้าอยู่ไสวา ข้างหน้าก็เข้าไม่ได้ ข้างบนเหรอ เดี๋ยวผมหาจุดก่อนครับ หรือว่าต้องแอบมาเข้าด้านหลัง ตรงนี้มีรูเข้าอยู่โอเค ไป เดี๋ยวไปจัดการ เรียกมาเรียกมา เข้ามาเข้ามา ตายนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ หาจุดเข้านะครับ ตายก่อน โอเคครับผมหาทางเข้าเจอแล้วตอนนี้ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงหน้าต่างเนี่ยฮะ เอาละครับเราเข้ามาได้แล้วหาตั้งนาน ไอ้ฟลาวิอุสใช่ไหม มารู้ตัวหรือเปล่าว่าเรามาแล้ว
Do you think I can't feel you skulking in the shadows,
เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้เหรอว่าเจ้ามาถึงแล้ว
Bayek of Siwa?
บาเยกออฟซิวามันถือแอปเปิลอี เดนไปอยู่ด้วย
I have followed your path of murder and madness all the way from my homeland.
ข้าตามเจ้ามานานแล้ว
And now, you will answer for my son's death, Roman!
จากบ้านเกิด ของข้าเอง แล้วเจ้าก็คือคนที่ฆ่าลูกชายข้า
No, Egyptian. Now you will bow before your god!
ไม่เจ้าคนอียิปต์ โหมันมีพลังพิเศษ อะไรโอ้โหแล้วมีพลังพิเศษด้วย
My son! My friends!
ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิมึงใช่ไหมเป็นคนฆ่าลูกกูอะฮะ
Why didn't you kill me when you had the chance in Alexandria?
You should have joined the Order.
ทำไมแกไม่ฆ่า
You lead us.
ข้าตั้งแต่ตอนที่อยู่อเล็กซานเดรียล่ะ
You chose slave.
โอ๊ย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 เกิดอะไรขึ้นโอ๊ยผมต้องโดนตีก่อนเหรอ
The man who killed my son,
ขอทีเถอะ วะขอทีเถอะวะ
cowering in another temple.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมีวิญญาณด้วยเหรอไหนอยู่ไหนอะมันหลบว่ะเฮ้ยมาดิมาดิอยู่ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหนล่ะตัวมึงอยู่ไหนมาดิวะอย่าขี้ขาด
These are nothing but tricks.
โอ้ยใช้ดาบดีกว่าไวกว่าได้ทีนึง
Your Medjay friend Hepzibah also had a stubborn streak,
มาแล้วเห รอ โอ้โอ้ยเอาดิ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 ดอดดอดดอดยับยับดอดยับยับโอ้ยยังโดนอีกเหรอละดอดให้เป็น
like your son.
ประโยชน์
Your time on this sand has ended.
Your mind will break eventually,
นี่ไง ไม่โดนเว้ย ไหน
just like all the others.
ทำไมต้องไปอยู่มุมตรงนั้นด้วยอ่ะไม่เอ้ยไม่โดน
My power,
เอ้ยไม่โดนว่ะมาอยู่ไหนวะ
potential, can you not feel?
แน่พลังเยอะเหลือเกินพลังเยอะเหลือเกินซ้ายขวา
You're nothing but a farmer.
ซ้าย กดตีนเหรอวะ
Camel herders and shit shovelers.
ธนูแม่งดิ
That is all Egypt is.
ขอที่เถอะวะแต่ธนูไม่แรงว่ะเข้าหน้าไปดิเข้าหน้าไปดิ
You robbed my son of his afterlife!
มาดิสู้กันจังๆดิเฮ้ย
I will rip your car from your body.
โอ้ย อีไม่โดนเว้ย
I will skin you alive. I am the lion.
ไม่โดน เออ
You dare to stand against me?
เอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่โดน อือหือโดนไหมโดนว่ะโดนว่ะ เออ มันจะหายตัวไปไหนอะ มาดิมาดิ จะอนุวิทย์อะไรก็แล้วแต่ไม่กลัวมา มา โอ้ย โดนล็อกเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ ไหนอยู่ไหนมา มาดิ เอ้ย ไหนวะ เยอะจริงๆ มันเป็นร่างเงาอ่ะเหมือนเราต้องหาร่างเงาอ่ะ โอ้ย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 บ้าเอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยเอาลูกวิ่งหาใครเนี่ย เปลือง skill ไปโดยใช่เหตุ เวนเอ้ย เอ้ย เอ้ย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  อย่างนั้นก็โดนแล้ววะ เอาดิ
Enough! Face me!
มาเผชิญหน้ากันสิวะ ไอ้คนขี้ขลาด เอ้ยเอ้ย จะเดทเอาจะเดทเอา มา เอ้ย อีไหนวะ เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว อุ้ยโดน โอ้ย มึง
You are not a god.
วิ่ง
You are barely a man.
มึงอะไรของมึงวะเนี่ย
You will be judged in the Duat!
มึงใช้แอปเปิลดีเดน อ่อนวะ มาดิ เฮ้ยอยู่ในบ้านอีกนิดเดียวจะตายแล้วเนี่ย มามามา เข้าหน้าไปดิ มาดิมาดิ หลบทำไมเล่า ไหนอยู่ไหน วะ มันต้องดูอันนี้ดีๆครับ โอเคลบ โอ้ยกระสุนก็ไม่มีเห็นแล้ว เอ้าแล้วก็ไม่โดนใครด้วย อีกนิดเดียวตายเอ้ยตายซะ อี โอ้โหเล่นเอาลำบากยากเย็นแสนเข็ญ เรียบร้อย
He was a child, Flavius. My child!
เขายังเด็กอยู่นะ ลูกของข้า
That's the one thing I do not regret in my life.
มันเป็นสิ่งที่ข้าต้องทำในชีวิตของข้า
I will never give you peace!
Your son's death made the Order bow to me!
เจ้าไม่เคย เข้าใจอะไรเลย
Caesar,
ลูกชายของเจ้าตาย
even.
เพราะน้ำมือของ
I had Rome!
The Order
It gave me an empire of 1,000 sons, each one greater than the last.
ของซี ซ่า
Ah! Come on! Finish me!
แขนจัดแขนจัด
You coward! The waste of time!
ฆ่าข้าสิฆ่าข้าเลยฆ่าข้า เฮ้ย บาเยกก็แบบ
I can't do it, I can't
ข้าทำไม่ได้ข้าทำไม่ได้ข้าทำไม่ได้ ลูกชายมาครับ
It's all right, Papa.
ไม่เป็นไรท่านพ่อ โอ้
No.
ไม่ไม่ ไม่
I will lose you forever.
Not forever.
ข้าจะต้องเสียเจ้าไปตลอดกาล ไม่ตลอดไปหรอกท่านพ่อ
I will be waiting for you in the field of reeds.
ข้าจะรอท่านอยู่ที่เส้นทางช้างเผือก ผมก็แปลไปเลย The Field on Field of Reed น่าจะเป็นเส้นทางที่แบบว่าหลังความตายอะไรประมาณนี้ครับ ลูกชายบอกว่าจะรอเราอยู่ที่นั่นนะ ข้าต้องไปแล้ว ขนนกมหัศจรรย์ ปาดไปหนึ่งที เป็นความแค้นครับสะสางได้แต่ลูกก็ไม่ฟื้นขึ้นมา ตายแล้ว ตายเลย
This relic should never be found again.
หวังว่าเราคงจะได้เจอ
Aya must know our son's car has been put to rest.
กันอีก พูดถึงอาญานะครับเมื่อสักครู่นี้ โอเค Last of the Magi Magi คนสุดท้าย ถึงเจ้าจะเป็นศัตรูข้าแต่เจ้าก็เป็นคนที่เก่งกาจงั้นข้าจะขออุ้มเจ้า แล้ว มาวางบูชายันตรงนี้ ลาก่อย โอเคครับ เอาละทีนี้ quest ต่อไปจะให้เราทำอะไรต่อ Last of Magi Magi คนสุดท้าย side quest มีเยอะมาก โอเค งั้นสำหรับ EP ที่ 15 นี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ โอ้โห แค่สู้กับ Flavius นี่ก็ใช้เวลานานมากพอสมควรแล้วนะ กว่าจะฆ่าได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอเคครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ